ไม่เห็นเลย มันไกลนะ นี่ขนาดสูงนะ ชุมชน ชุมชน บ้านไทยสามัคคี เสียเขียนนครราชสีมา บอก สามพัน
กลับช้าๆค่อยลดฝุ่น
อืม ก็วิวข้างล่าง
โอ้ยสวยจังเลย ผู้ใหญ่เล่นได้ปะ
ได้มั้ง
สไลเดอร์อะ
โอ้ยาวมาก
หักไหมอะ
หักรอบ
อันนี้คืออะไร
อีกรอบ
เล่นเองลงเองเหรอ
ใช่
ไม่ดูให้แล้วนะ
เออ
เล่นอย่างอื่นแล้ว
ฮู้ฮู้
โอ้
โอ้มีที่โดดด้วยอะ ไอ้ว่าเหนื่อย
พรุ่งนี้ก็สวยนะ
เออ ใช่ แต่เวลาลงลง ลงยากหน่อย
ใช่ใช่ขนของลงยาก โอ้ข้างล่างมีอีกเยอะเลย
ใช่
มองระวังไอ้ตรงล่างขวา
เออ เห็นละ
เป็นบ้านเป็นอะไรเต็มเลย เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเหมือนสิง
ใช่ น่ารักกว่าสิงอีก เมียวเมียวว่าไงคะ จับได้
มันดูมันดูตัวนั้นเว้ย
อุ๊ย นุ่มอ่ะ ขนนุ่มอ่ะ
ไปไปเดินเข้าใกล้ไอ้ป่าแป๊บนึงนะ
เดินเข้าใกล้ป่า ว่าไงคะ
หน้าเหมือนพูม่าเลยวะ
เหรอ
นะเหมือนพวก ไอ้ที่มันเป็นระดับได้ระดับแล้ว
อืม
ว้าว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  เฮ้ย นี่ยังไม่ได้เปิดคลิปใช่ไหม
บ้า
ดูอยู่เฉยๆเลย ดำมันมาเหมือนให้เราช่วย แล้วดูมันเดินสิ
วิ่งไปนู่นเลย
สุดยอด แล้วหนูเป็นใครอะลูก หนูเป็นใครคะ
อย่า อย่านะ เราดูท่าเดิน
เจ้าถิ่นเหรอ ไม่น่านะเจ้าถิ่นน่าจะ
อย่านะครับ
เจ้าถิ่นน่าจะเป็นดำปอกคอนะลูก
อืม
หนูว่าใคร
แต่ท่าเดินหนูนี้ เด็ดดวง บนเนี้ย โคตรหนาวอ่ะ หนาวเพราะลมอ่ะ ดูลมดิ บ้าไปแล้ว แล้วดูเต็นท์เนี่ย นี่ต้องเอา เอาเสาลง ด้านหลัง ให้ขึ้นเสา สู้ลมสุดๆ ตอนนี้อยู่ในเต็นท์ ประสบการณ์ใหม่ ต้มกาแฟในเต็นท์ หนาวด้วย เนี่ยแดด แดดออกว่ะ แดดออก มาแล้ว กาแฟมาแล้ว ครีม่าเน้นๆ เอาแก้วมา
เอามาใบเดียวเหรอ
เออ มาใบเดียว ใบหนึ่งยังไม่ได้ล้างนะ
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ล่ะ
ก็ให้ยูไปล้างเมื่อคืน แก๊สมันอ่อนแล้วอ่ะ ทำไมกาแฟไม่มีความร้อนเลยวะ เอ้ย
<laughs>